มหาวิทยาลัยมหิดลประกาศผลรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธรา อธิการบดีเป็นประธาน ณ คณะวิทยาศาสตร์พญาไทเพื่อเชิดชูบุคลากรที่มีผลงานโดดเด่นและเป็นประโยชน์ต่อวงวิชาการและประชาชน ผู้ได้รับรางวัลจะเข้ารับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาวันที่ เก้า ตุลาคม ณ มหิดลสิทธาคาร โดยปีนี้มีผู้ได้รับรางวัลรวม หก ท่านครอบคลุม สาม สาขาได้แก่ สาขาการวิจัย สาขาการประดิษฐ์และนวัตกรรม และสาขาความเป็นครู ที่มอบให้แก่ผู้ที่ทุ่มเทพัฒนาการเรียนรู้ และบ่มเพาะนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง สะท้อนบทบาทของมหาวิทยาลัยมหิดลในฐานะ มหาวิทยาลัยผู้นำสุขภาวะที่สร้างผลลัพธ์จริงสู่สังคมไทยและโลกค่ะ
คือรางวัลมหิดลเนี่ยนะครับเป็นรางวัลที่เราจัดเป็นประจำปีสำหรับอาจารย์ในมหาลัยมหิดล แล้วก็นักวิจัยในมหาลัยมหิดลที่ทำคุณประโยชน์แล้วก็สร้างผลกระทบที่มี impact to the real world ขึ้นมา ก็จะมีสาขาต่างๆเพราะว่าพันธกิจสำคัญของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือการวิจัยสร้างองค์ความรู้ใหม่ แล้วก็การผลักดันให้มีนวัตกรรมที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่ม แล้วก็การเรียนการสอนที่เราสร้างบุคลากรออกไปสหสาขา ทั่วไปรับใช้คนทั่วประเทศเพราะฉะนั้น สาขาของรางวัลในปีนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกัน ก็คือทางด้านการวิจัย อันที่สองก็คือการสร้างนวัตกรรม ที่สามารถไปผลักดันให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ แล้วก็อันที่สามเนี่ยก็คือสาขาความเป็นครู เพราะว่า ต้องสร้างนวัตกรรมในการเรียนการสอน ในยุคสมัยใหม่นี้ขึ้นมาด้วยเพราะนั้นก็จะมีทั้งเจ็ดท่านที่ได้ในทั้งหมดเนี่ย สามด้านด้วยกัน อาจจะให้ท่านผู้รับรางวัลแต่ละท่านเนี่ยเล่าให้ฟังอย่างสังเขปว่า สิ่งที่ท่านทำไปเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ดีไหมฮะเรียนเชิญเลย เชิญเลยฮะสลับกันเข้ามาเลย
ค่ะก็ ค่ะก็ผลงานที่ได้รับรางวัลนะคะ ก็เป็นผลงานที่มีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่เกิดจากโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ที่จะต้องทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่า อี ไอ เอ ค่ะ ซึ่งนักวิจัยก็ได้ร่วมกับสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ในการพัฒนาแนวทางการมีส่วนร่วมของประชาชนค่ะ แล้วก็ประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาในปีพศ สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แล้วก็หลังจากการประกาศใช้แนวทางนี้เนี่ยก็พบว่าข้อร้องเรียนที่สผ.ได้รับจากประชาชนทั่วไปเนี่ยค่ะก็ลดลงประมาณปีละ หนึ่งร้อย เรื่องค่ะ
ก็งานของเรานะคะก็คือการสร้างถังขยะขึ้นสำหรับผู้พิการทางการเห็น แล้วก็งานตัวนี้เนี่ยผู้พิการทางการเห็นเองเนี่ยค่ะก็มีส่วนร่วมกับเราตั้งแต่การออกแบบ แล้วก็การขยายผลของงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยขยายผลทั้งในเชิงพาณิชย์เองนะคะ แล้วก็ขยายผลทั้งในเชิงสังคมนะคะ แล้วก็วิชาการ โดยงานชิ้นนี้เนี่ยสามารถขยายผลเผยแพร่ไปยังโรงเรียนตาบอดทั่วประเทศ สิบสี่ โรงเรียน เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนหรือเยาวชนคนตาบอดเนี่ยค่ะสามารถที่จะคัดแยกขยะได้อย่างเป็นอิสระนะคะ สร้างความเท่าเทียม ซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายวิสัยทัศน์ของ เอ่อ World Impact ของมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ค่ะ งานวิจัยของเราสองคนนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการนำเซลล์ผิวหนังอะค่ะมาเพาะเลี้ยงก็คือเซลล์ไฟโบรบลาสต์เพื่อที่จะให้มันเกิดการสร้างคอลลาเจนกับกรดไฮยาลูโรนิกภายใต้ผิวหนังทำให้ผิวหนังดูเด็กลง เราจดสิทธิบัตรของการเลี้ยงเซลล์นะคะ เราพบว่าเซลล์ที่เราเลี้ยงเนี่ยนอกเหนือจากการเพิ่มจำนวนขึ้นมาแล้วเนี่ยยังมีคุณภาพการทำงานที่ดีขึ้น แถมเวลาที่ฉีดกลับเข้าไปในหน้าเนี่ยก็ทำให้เซลล์ของหน้าเดิมเนี่ยสามารถทำงานด้วยดีขึ้นได้นะคะ ก็เป็นนวัตกรรมที่เราได้ license ให้กับ บริษัทเอกชน เพื่อที่จะเอามาทำให้เกิดบริการทางการแพทย์แล้ว ดังนั้นเนี่ยก็ เป็นนวัตกรรมที่นอกเหนือจากจะสร้างรายได้แล้วเนี่ยยังทำให้เกิดการให้บริการจริง เราเนี่ยมีแผนในการที่จะ license ออกไปที่ประเทศอื่นๆ ซึ่งตอนนี้มีมาติดต่อแล้ว สองถึงสาม ประเทศนะคะ แล้วก็เรามีการพัฒนาสูตรที่เป็นสูตรใหม่ ซึ่งดีกว่าเดิม ก็อยากจะขอให้ติดตามค่ะ เราก็คงจะมีการพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับผลงานที่ได้รับรางวัลสาขาความเป็นครูนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการนำเอาห้องปฏิบัติการเสมือนจริง หรือ Virtual Laboratory มาใช้เป็นสื่อในการสอน ซึ่งเป็นการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นนะคะ ผู้เรียนหรือนักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเรียนเมื่อไหร่ที่ไหน แล้วก็ทบทวนกี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัด ซึ่งอันนี้ตอบโจทย์การการเรียนการสอนในปัจจุบันนะคะ ที่สร้างความพึงพอใจให้กับผู้เรียนเป็นอย่างมาก มีความสุขสนุกได้ความรู้ แล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศทั้งผู้สอนและผู้เรียนค่ะ อันนี้ก็ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อเป้าหมายที่ยั่งยืนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมก็เป็นรางวัลมหิดลสาขาความเป็นครูนะครับก็ เริ่มจากการใช้กลยุทธ์นะครับ Flexi Edutainment Blend Learning นะครับเข้ามาในการเรียนการสอนทั้งรายวิชา บรรยายแล้วก็ปฏิบัติการนะครับทำให้นักศึกษามีการเตรียมตัวนะครับในการที่จะเข้ามาเรียนนะครับแล้วก็สามารถทำให้ได้รับความรู้แล้วก็ต่อยอดฝึกฝึกฝึกฝนทักษะนะครับที่ได้นะครับแล้วก็นำไปสู่ real world impact ตั้งแต่อยู่ในห้องเรียนนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะขับเคลื่อนมหาวิทยาลัย แล้วก็ฝึกให้นักศึกษานะครับมีการเป็น lifelong learning นะครับแล้วก็สามารถ ฝึกตัวเองแล้วก็เรียนรู้แล้วก็มีส่วนในการช่วยเหลือสังคมได้ครับ
สวัสดีครับผมเป็นได้รางวัลสาขาวิจัยนะครับ จะเป็นสเปรย์ลดความร้อนนะครับ สามารถเคลือบลงบนวัสดุต่างๆนะครับ ทั้งกระเบื้อง ทั้งคอนกรีต ทั้งไม้นะครับ สุดท้ายแล้วสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปครับไปทำเป็นสิ่งก่อสิ่งก่อสร้างที่สามารถลดการใช้พลังงานครับ เราก็มีการต่อยอดในการใช้กับทางการเกษตรด้วย ด้วยครับขอบคุณครับ
รางวัลที่ได้รับในวันนี้เนี่ยนะฮะของ ทั้งเจ็ดท่านเนี่ย ก็สามารถไปต่อยอดในด้านต่างๆได้หมดเลย ยกตัวอย่างอย่างเช่นสเปรย์ที่จะพ่นลงไปบนวัสดุเคลือบผิวแล้วไปกันความร้อนเนี่ยทาง เอส ซี จี ก็ได้เอาไปพัฒนาต่อที่จะกลายเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ไปช่วยลดความร้อนใน พื้นผิวของอาคารหลังคาแล้วก็รวมไปถึงกระจกนะฮะที่จะช่วยกันความร้อน หรือไฟโบรบลาสต์ซึ่งถูกเพาะเลี้ยงแล้วเอาไปฉีด ช่วย ทดแทนฟิลเลอร์ซึ่งเป็นสารสังเคราะห์ที่มีอันตรายกว่า เซลล์ของตัวร่างร่างกายของเราเองเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ไปถูกพัฒนาแล้วก็ออกไปต่อยอดทำให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไปเสริมสร้าง มูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศ ส่วนทางด้าน นวัตกรรมทางด้านการเรียนการสอนเนี่ย ก็จะถูกเอาไปใช้จริงนะฮะเอาไปต่อยอดสำหรับ การเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยรวมทั้งอาจจะขยายผลไปยังมหาวิทยาลัยอื่นๆต่อไปด้วยเพราะฉะนั้นการได้รับรางวัลมหิดลเนี่ยก็เป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จ ที่ได้ พัฒนาไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนการสอนด้านวิจัยด้านนวัตกรรมแล้วก็จะสามารถเอาไปต่อยอดที่เป็นประโยชน์ต่อไปทำให้เกิด impact to the real world จริงๆ